สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย คู่สมรสอสมสมาชิก คนอื่นๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ย ก็ติดใจประเด็นของผู้เสียชีวิตในแต่ละเดือนว่าทำไม สมาชิกฌกส-อสมถึงมีผู้เสียชีวิตเยอะจังทางสมาคมได้เปิดเผยรายชื่อไหม ก็ต้องนำเรียนแบบนี้ครับว่าเรื่องการเป็นการตายนะคงจะล้อเล่นไม่ได้ เอกสารที่สำคัญก็คือเกี่ยวกับใบมรณบัตร นี่ต้องแจ้งอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะแจ้งตายเป็นเท็จนะครับ เข้าใจตรงกันนะ ทีนี้แต่ละเดือนเนี่ยสมาคมก็จะเปิดเผยรายชื่อผู้เสียชีวิตในเว็บไซต์ของสมาคมนะครับ แต่สมาชิกส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้เข้าไปดูนะ วันนี้ผมจึงอาสา พาไปดูรายชื่อผู้เสียชีวิตของสมาคมฌกส-อสมรอบรับรองเดือนกรกฎาคม 2566 ซึ่งมีมากถึง 881 รายนะครับ มาดูพร้อมกันนะ ทุกท่านครับนี่คือหน้าจอของ เว็บไซต์สมาคมนะครับ เดี๋ยวตรงเนี้ยลิงก์เนี่ยผมจะแนบให้ท่าน ด้านล่างของคลิปนะ ท่านเข้ามาเจอหน้านี้แล้วขยับเมาส์มาข้างล่างนะครับ แล้วก็ มาดูที่ข่าวประชาสัมพันธ์ หาดูนะครับ หัวข้อที่ 3 ประชาสัมพันธ์ รายชื่อผู้เสียชีวิตรอบรับรองเดือนกรกฎาคม 2566 กดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นรายชื่อ สมาชิกจ่ายเงินสงเคราะห์รอบรับรองกรกฎาคม 2566 สถานะเอกสารครบถ้วนนะ ครบถ้วนคือจ่ายเงินได้นะครับ เอกสารครบถ้วนเนี่ยคือครบถ้วนณวันที่ 30 มิถุนายน 2566 จำนวน 881 ราย แยกเป็นอสม 570 ราย เป็นคู่สมรส 308 ราย และเป็นเจ้าที่ 3 รายนะครับ แค่3บรรทัดเนี่ยท่านก็จะสังเกตได้ว่าถ้าเอกสารส่งครบเมื่อไหร่นะ เดือนถัดไปเขาก็จะจ่ายให้ทายาท ดังตัวอย่างที่ปรากฏนะครับ เขาส่งเอกสารมาครบ ตั้งแต่ 30 มิถุนายน 2566 เพราะฉะนั้นเดือนกรกฎาคมเนี่ย ทายาทก็จะได้รับเงินก้อนแรกก็คือนะครับหลังจากที่หักเงินวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 เห็นไหม ถ้าเรา มอบเอกสารครบถ้วนนะครับ เดือนถัดไปก็ได้รับ เงินนะ ท่านดูนะครับ กลุ่มแรกก็คือรายชื่อสมาชิกเสียชีวิตประเภทอสมนะ นี่เป็นตัวอสมนะครับ เห็นไหมเขาแสดงให้ปรากฏ ลำดับที่ชื่อนามสกุล จังหวัดอะไร อำเภออะไร ตำบลอะไร เลขทะเบียนสมาชิกอะไร แบบเนี้ยนะครับ ท่านจะว่าเขาเอาหลักฐานเท็จได้ไหมล่ะ ไม่ได้ใช่ไหมครับ เขาไล่เรียงมานะเป็นแต่ละจังหวัด กอไก่ก็ขึ้นก่อนครับกระบี่อย่างเนี้ยนะครับ แล้วก็ตามด้วยกทมเห็นไหมครับกาญจนบุรีกาฬสินธุ์ นี่เยอะหน่อยนะครับถัดไปก็เป็นกำแพงเพชรเห็นไหมครับ กำแพงเพชรท่านดูจังหวัดก่อนจะง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ขอนแก่น พอเจอจังหวัดเสร็จปั๊บท่านก็ดูนะครับว่าอยู่ตำบลไหนนะครับอำเภอไหนชื่ออะไร ถัดจากขอนแก่นแล้วก็จันทบุรีนะครับฉะเชิงเทราชลบุรี ชัยนาทนะครับก็ไล่เรียงไปแบบนี้น่าชัยภูมินะ ชุมพรเชียงราย เห็นไหมครับเขามีรายชื่อให้เสร็จสรรพ เชียงใหม่แล้วก็ตรังจังหวัดตากนครปฐมนะ ถัดไปนะครับ นครราชสีมา นครศรีธรรมราช นครสวรรค์นนทบุรีนะครับ จังหวัดน่านบึงกาฬบุรีรัมย์ ปทุมธานีประจวบคีรีขันธ์เห็นไหมครับปราจีนบุรีปัตตานีก็ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยพระนครศรีอยุธยานะครับพะเยา พังงาพัทลุงพิจิตร พิษณุโลกนะครับก็ไล่เรียงมาก็ดูนะว่าครบถ้วนตามที่เขาประกาศไว้หรือเปล่า เห็นไหมครับก็ไล่เรียงแบบนี้นะเป็นการตรวจสอบ ว่าสมาคมเนี่ยนะครับทำงานเนี่ยมีการโปร่งใสมากน้อยแค่ไหน นะครับท่านก็ดูมาเรื่อยๆ ถัดจากของอสม.ก็จะเป็นของคู่สมรสใช่ไหมครับ จะไปไวหน่อยนะ เห็นไหมครับเขาก็มีรายชื่อคู่สมรสต่อมาเห็นไหม มีทั้งชื่อนามสกุลจังหวัดอำเภอตำบลเลขทะเบียนสมาชิกเห็นไหมครับก็ดูเหมือนกันเลย เนี่ยคือการตรวจสอบได้นะครับโปร่งใสตรวจสอบได้ เราคงไม่ถึงขั้นต้องไปตามหานะว่าชื่อนี้อยู่ตำบลนี้อำเภอนี้เขาเสียชีวิตจริงหรือเปล่าคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เห็นไหมครับ แล้วปิดท้ายเนี่ยก็เป็นของเจ้าที่ของสมาคมที่เป็นสมาชิกฌกส-อสม.ก็เสียชีวิตเหมือนกันครับ แต่ไม่มากใช่ไหมครับมีแค่3รายเห็นไหมครับแค่3รายดังต่อไปนี้ ก็วิธีการตรวจสอบก็แบบนี้ครับไม่ยากเลย เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เว็บไซต์สมาคมไว้ด้านล่างท่านกดเข้าไปแล้วก็ตรวจรายชื่อเหมือนผมนะครับเพราะว่าบางคนทายาทเนี่ยนะครับเขาสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมอสม.ซึ่งบางคนมีพ่อแม่เป็นอสม.แล้ว เขาเข้าสมาคมฌกส-อสม.เสียชีวิตไปแล้ว ตั้งหลายเดือนนะบอกงี้นะครับทำไมไม่เห็นรายชื่อปรากฏ ท่านก็ตรวจสอบดูที่นี่ได้ ถ้ารายชื่อตรงนี้ไม่มีแสดงว่าท่านมีปัญหาเรื่องของการส่งเอกสารที่ไม่ครบถ้วนนะ ท่านก็ต้องส่งเอกสารเพิ่มเติมให้สมาคม และถ้าเพิ่มเติมครบถ้วนเมื่อไหร่เดือนถัดไปเขาก็จ่ายให้ทายาทนะครับนี่คือหลักการนะ หวังว่าทุกคนคงรับทราบโดยทั่วถึงกันนะครับแล้วก็บอกต่อๆกันด้วยนะว่ารายชื่อผู้เสียชีวิตดูได้ที่เว็บไซต์สมาคมเขามีความโปร่งใสตรวจสอบได้ หวังว่าข่าวสารนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแก่พี่น้องอสมคู่สมรสอสมเจ้าที่ที่เป็นสมาชิกฌกส-อสมทุกคน ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ